ไป test ระบบกับโบดี้หน่อยโอ้ ดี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  <laughs> โบรดี้
The world champs are back on stage.
เชื่อเชื่อเชื่อ แม่เฮ้อ หมัดของข้า เชื่อเชื่อ เหมือนจะเป็นแรปเปอร์เหมือนจะเป็นโบดี้ผมแดงกำหมัดเข้าไปเพื่อผิวดำ อะไรผมว่านะถ้าจะเปิดดังขนาดนี้เป็นเดอะแรปเปอร์เลยไหม <laughs> โอปปะกังน้ำใส จะรั่วอุ้ยเขาเปิดไมค์ด้วยว่ะเราฟังเขาไหม อ่ะ
ก็เห็นไม่ใช่เหรอ
อะไรนะอ๋อไม่รู้เรื่องโอเคปิดโดนกี่โมงว่าโดนกี่โมง
Born, raised, and forged in the
เอ้าเหมือนจะมีประเด็นครับ เหมือนจะมีประเด็นครับ เน้นเติม teamfight ครับผมเน้นเติม teamfight ครับน้องพลังผึ้งเลยต่อยพลังผึ้งโบดี้ skin พลังผึ้ง
You're gonna get stung.
โดนกี่โมงเอ้ยโดนกี่โมง
Show me what you're
ไม่ เยโดหมัดพลังผึ้งที่เป็นคิวครับแน่นอนถามว่าคิวเองไหมไม่ลาดเอ้า โอ้ โห โกรธ โอ้อะไรวะ อย่างเหนียว หมัดพลังผึ้งผมอะ โอ้ย skin กำลังสิรีวิวไหมจบล่ะ